หลังจากที่ ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว แม้โปรดสาวก ไปกันเป็น หลายๆร้อยแล้ว ก็ไม่คิดที่จะกลับ ไม่เคยคิดจะกลับกรุงกบิลพัสเลย ทำไมถึงไม่คิดจะกลับ ไปนิมนต์ตั้งแปดคณะเก้าคณะ พระพุทธองค์ ให้ ให้ธรรมะแล้วพวกนั้นก็ใจอ่อนพอเขาจะธรรมะก็บวชหมดเลย คณะสุดท้ายนี่ก็มีกาลุทายีมหาอมาตย์เป็นหัวหน้า มันหมดแล้วในวังเนี่ยมันไม่มีใครแล้วนะ ไม่มีใครที่จะไปเป็นสื่อให้แล้ว คณะสุดท้ายไปก็บอกถ้าเกิดว่าผม อาจจะขออนุญาตบวชหลังจากที่ฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าแล้วจะได้ไหมพระเจ้าข้าพระเจ้าสุโธทนะเอาตามสบายแต่ขอให้นิมนต์มาให้ได้ก็แล้วกัน คณะที่เก้าไปนิมนต์ นิมนต์แล้วปรากฏว่าพระองค์รับนะเพราะว่ามันเก้าคณะแล้วเนี่ย แต่บุคคลที่ไปนั้นก็พากันบวชหมด บรรลุเป็นพระอรหันต์บ้างโสดาบันบ้างตั้งแต่โสดาบัน สกิทาอนาคาก็ได้ทุกคนทุกระดับไม่ต่างลำดับกันไป แต่พระองค์ก็อ้าว ไปก็ไปเพราะมันเก้าคณะแล้วทำไมถ้าถามว่าทำไมพระองค์ถึงไม่อยากจะมาโปรด พระพุทธบิดาพระพุทธมารดาและพระญาติ ในกรุงกบิลพัส ทั้งทั้งที่ ก็เป็นคนอยู่ในกรุงกบิลพัสนั่นแหละแต่เดิม เพราะว่า ไอ้ญาติพี่น้องที่มันคุ้นเคยกันเล่นหัวอยู่ด้วยกันเนี่ยอย่างเช่นผู้พี่ถ้าผู้น้องเนี่ยมันก็คงจะไม่เท่าไหร่ แต่ผู้ที่เป็นพี่นี่เขาถือทิฏฐิที่เหนือกว่า ไอ้อย่างที่เราเป็นเด็กก็เหมือนกันถ้าเราไปแสดงความรู้ความเห็น อาจจะถูกตอกหน้ากลับมาเลยนะสำหรับพี่พี่เนี่ยก็ไม่ให้แสดงความคิดเห็นไปแซงหน้าเขา เขาจะใช้อำนาจและทิฏฐิกดข่มเราเอาไว้ แต่มาเองก็ได้รับอย่างนั้นมาตลอดจนโต จนไม่กล้าแสดงความคิดเห็นใดๆ เพราะถูกพวกพี่ๆเขาเนี่ยกด กำราบเอาไว้ตลอด เนี่ยมันจะเป็นซะอย่างนี้ พระพุทธเจ้าก็เช่นเดียวกันถ้ามาพูดให้บรรดาประยุรญาติผู้เป็นพี่พี่เป็นพี่ขึ้นไปเป็นลุงเป็นป้าเป็นน้าเป็นอาเขาไม่เชื่อถ้ามาบอก มันเป็นเรื่องยาก แต่ไปพูดกับคนอื่นซะยังดีกว่า อย่างเช่นพูดกับพวกชฎิล ที่มีบริวารเป็นพันสามพี่น้องนะ ยังพูดง่ายกว่า กับประยูรญาติ
ณ
ประยุรญาตินี่
ตรงนี้ ที่ใจฉันสุข
เขาไม่เชื่อ โดยเฉพาะที่เขาเป็นนักบวชที่มีชื่อเสียงเขาเป็นพราหมณ์มีชื่อเสียง
สุขเมื่อปล่อยวาง ความกังวล
ถ้าพูดนี่เขาจะแย้งเลย
ไม่ไป ที่ไหน
ถ้าพูดขึ้นมาปั๊บเขาก็แย้งเลย
ไม่ทำเรื่องใด
เขาจะซอกแซกถามหาเอาเอาความแพ้ความชนะ
เราจึงไม่ ต้องรีบเร่ง
ทีนี้ พระพุทธองค์เมื่อจะแสดง
ณตรงนี้ ที่ใจฉันสุข